สวัสดีนะคะเด็กๆวันนี้นะคะวิชาสังคมเราจะมาเรียนกันหน่วยที่2บทที่2แล้วนะคะขึ้นบทใหม่ในเรื่องสมาชิกที่ดีของครอบครัวและโรงเรียนประจำวันพุธที่ 8 กันยายน 2564 นะคะเด็กๆนะคะเปิดหนังสือเรียนนะคะไปที่หน้า 57 นะคะเป็นหัวข้อความสำคัญของการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและโรงเรียนนะคะตัวเราเนี่ยถือเป็นสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัวและโรงเรียนนะอยู่เพราะว่า มีสมาชิกทั้งครอบครัวและโรงเรียนเนี่ยอยู่ร่วมกันหลายคนจึงจำเป็นต้องมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อให้เราทำงานและอยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุขนะคะยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างเช่นเมื่อพบผู้ใหญ่ก็ต้องสวัสดีใช่ไหมคะเมื่อวิ่งไปชนเพื่อนเราก็ต้องกล่าวคำว่าขอโทษเมื่อผู้ใหญ่ให้สิ่งของเราก็ต้องพูดคำว่าขอบคุณใช่ไหมคะพร้อมยกมือไหว้มาโรงเรียนก่อนเข้าเรียนก็ต้องช่วยกันทำความสะอาดนะคะร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็ยอมรับข้อตกลงของคนส่วนใหญ่นะคะเราก็จะมีทำไมคะเพื่อนมากและเป็นที่รักของทุกคน เปิดไปหน้าที่ 58 นะคะอยู่ในหัวข้อแนวทางการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและโรงเรียนการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเราจะต้อง คำนึงถึงใจเขาใจเรานะคะการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและโรงเรียนมีแนวทางการปฏิบัติดังนี้นะคะ มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ครูอาจารย์และญาติผู้ใหญ่ ความกตัญญูคืออะไรความกตัญญูก็คือการรู้จักบุญคุณและตอบแทนผู้มีบุญคุณแก่เรานะคะ ดังนี้นะคะ 1. ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่นะคะเช่นเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้านล้างจานนะคะล้างแก้วน้ำรดน้ำต้นไม้ช่วยดูแลน้องนะคะแล้วก็ช่วย ป้อนอาหารป้อนยาเมื่อท่านเนี่ยเจ็บป่วยนะคะอันนี้ก็เป็นการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่นะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะตอบแทนบุญคุณครูอาจารย์เราจะตอบแทนอย่างไรก็คือตั้งใจเรียน นะคะเรื่องง่ายๆใช่ไหมคะไม่ทำยากเลยตั้งใจเรียนเวลาครูสอนปฏิบัติตามคำสอนของคุณครูทำความเคารพคุณครูเมื่อเราได้เจอกันนะคะช่วยคุณครูถือของนะคะช่วยจับโต๊ะคุณครูทำความสะอาดโต๊ะคุณครูนะคะ ต่อไป ข้อที่3นะคะตอบแทนบุญคุณญาติผู้ใหญ่ทำอย่างไรคะเช่นช่วยญาติผู้ใหญ่นะคะคุณ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาช่วยถือของใช่ไหมคะช่วยบีบนวดช่วยหาน้ำหาอาหารให้ท่านรับประทานนะคะต่อไป อยากรู้ว่าเราทำไปแล้วเนี่ยผลจากการปฏิบัติต่อผู้มีบุญคุณนะคะก็คือจะได้พ้นทั้ง การที่เราทำความดีต่อผู้มีพระคุณจะส่งผลดังนี้นะคะก็คือผลต่อตนเอง ก็คือทำให้เรามีความสุขเป็นที่รักใคร่ของคุณพ่อคุณแม่ครูอาจารย์แล้วก็ญาติผู้ใหญ่แล้วก็คนที่พบเห็นทั่วไปนะคะแล้วก็มีผลต่อครอบครัวของเราด้วยสมาชิกภายในครอบครัวมีความรักความเมตตาช่วยเหลือกันแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ นอกจากผลของตัวเองผลต่อครอบครัวและยังส่งผลต่อโรงเรียนด้วยนะคะผู้คนชื่นชมนะเราเป็นนักเรียนโรงเรียนสหวิทย์เราเป็นปฏิบัติดีนะคะเป็นคนที่รู้จักบุญคุณตอบแทนบุญคุณก็จะมีคนชื่นชมสมาชิกในโรงเรียนทำให้เกิดความรักความอบอุ่นและเกิดความสามัคคีกันนะคะ ทีนี้มาดูผลสรุปว่าจากการปฏิบัติต่อผู้มีบุญคุณส่งผลดีทั้งต่อตนเองและก็ผู้อื่นนะคะ เช่นอะไรบ้างก็คือครอบครัวต่อครอบครัวต่อโรงเรียนช่วยให้เกิดความรักความอบอุ่นนะคะแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขดังนั้นนะคะเราจึงควรปฏิบัติตนเป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวทีนะคะต่อผู้มีบุญคุณอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ปฏิบัติแค่วันเดียวปฏิบัติแค่สัปดาห์เดียวปฏิบัติแค่เดือนเดียวเราต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้นะคะเราจะจบเนื้อหานะเนื้อหาของหน่วยที่2บทที่2ไว้เท่านี้นะคะเด็กๆเปิดเล่มแบบวัดขึ้นมา เปิดเล่มแบบวัดนะคะแล้วเปิดไปที่หน้า27นะคะเปิดไปที่หน้า27เดี๋ยวคุณครูเขียนบอกไว้ให้นะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่หน้าที่เท่าไหร่นะคะ ก็คืออยู่หน้าที่27เล่มแบบวัดหน้าที่27คำสั่งเขาบอกว่าขีดเครื่องหมายถูกลงในรูปบ้านใช่ไหมคะของภาพที่เป็นการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวและโรงเรียน เรามาดูแถวแรกก่อนนะคะแถวแรกจะมีอยู่3ภาพ ดังนั้นเด็กๆก็ดูว่า3ภาพนี้ค่ะภาพไหนเป็นการปฏิบัติตน เป็นสมาชิกที่ดีทั้งครอบครัวและโรงเรียนนะคะภาพแรกทะเลาะกันน่าจะไม่ใช่ใช่ไหมคะภาพที่2ช่วยกันทำความสะอาดบ้านเป็นยังไงคะเป็นการปฏิบัติตนที่ดีเด็กๆเช็คเครื่องหมายถูกลงไปได้เลยนะคะต่อไปภาพที่2เคารพญาติผู้ใหญ่เป็นการปฏิบัติตนที่ดีไหมคะดีค่ะเช็คลงไป2ภาพนะคะ ต่อจากนั้นเราก็มาดูอีก2ภาพนะคะ สองภาพนี้ภาพแรกช่วยกันล้างจานช่วยกันทำความสะอาดบ้านช่วยแบ่งเบาพ่อแม่ใช่ไหมคะแบ่งเบาภาระพ่อแม่เป็นการปฏิบัติตนที่ดีเช็คค่ะ ภาพต่อไปเป็นยังไงคะการใช้อารมณ์โมโหกับเพื่อน เป็นการทำไมคะปฏิบัติตนที่ดีไหม ไม่ดีนะคะเราไม่ต้องเช็คค่ะ ไป3ภาพสุดท้ายนะคะภาพแรกคือการตั้งใจเรียนหนังสือเห็นไหมคะเวลามีคำถามมีข้อสงสัยก็ยกมือขึ้นถามก่อนเป็นการปฏิบัติตนที่ดีนะคะไม่พูดแทรกคุณครู ภาพที่2เป็นไงคะ บางคนวาดกระดานเล่นบางคนปาจรวดเล่นทำให้พื้นห้องนั้นเกิดความสกปรกเป็นการปฏิบัติตนที่ไม่ดีนะคะเราต้องไม่ทำตามนะคะภาพที่3เมื่อเจอคุณครูนะคะเราก็ต้องทำความเคารพโดยการยกมือไหว้และพูดคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับอันนี้เป็นการปฏิบัติตนที่ดีนะคะเด็กๆเช็คได้เลย วันนี้นะคะเราก็ทำแค่หน้านี้นะคะเพียงแค่หน้าเดียวเท่านั้นนะคะเสร็จแล้วเด็กๆก็ไปพักผ่อนได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ